วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำแท็กเซิร์ฟเวอร์ของ Discord กันนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงและทำยังไงถึงจะได้รับนะครับ ซึ่งแท็กเซิร์ฟเวอร์ Discord คืออะไรก็จะเป็นตัวระบบใหม่ของทาง Discord นะครับ ซึ่งมีโอกาส 0.1% ที่จะได้นะครับ ซึ่งแต่ตอนนี้ขยับมาเป็น 0.5% แล้วที่มีโอกาสจะติดนะ ซึ่งวันนี้เราจะสอนวิธีการแบบทำให้ได้อย่างเงี้ย 100% ยังไงก็ได้แน่นอน อย่างแรกให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์แล้วก็เขียนไปว่า Vencord นะครับ ให้เราติดตั้งตัว Vencord มานะครับ ให้เราเลือกตัวDiscord ของเรานะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับ เพราะผมใช้ตัวนี้ ให้เรากด install ไป กดโอเค แล้วก็กดปิด โอเค หลังจากนั้นให้เราไปที่ user setting นะครับ การตั้งค่า ให้ไปที่ plugin ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นอย่างนี้ให้ไปลงตัว Vencord ใหม่นะครับ เพราะว่าเราอาจจะลงผิดตัว หลังจากนั้นให้เรา search หา plugin ไปว่า console shortcut นะครับ อันนี้ ตอนแรกมันก็จะปิดอยู่ แนะนำให้กดเปิด แล้วก็ restart 1 ครั้งนะครับ ให้ restart ตัว Vencord Discord ของเรา 1 ครั้ง ปิดแล้วเปิดใหม่ โอเค เมื่อเราเปิดอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว อันนี้ผมไปสลับตัว client มาตัวหนึ่งมีปัญหาเนาะ ให้เรากดมาที่ add server ก็สร้างเซิร์ฟเวอร์อะไรไปก็ได้ เรียบร้อย ให้เรากด Ctrl Shift I ไปเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ตอนแรกมันจะอยู่หน้านี้เนาะ ให้กด Console สำหรับใครที่เปิดหน้านี้ครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราพิมพ์คำนี้ นี่ ให้เราเขียนคำนี้นะครับ ให้เรามาที่หน้าเว็บนี้นะครับ ให้ก๊อปโค้ดตรงนี้มา ทั้งหมดเนี่ย ก๊อปมาเลย ให้นำมาใส่ตรงนี้ ถ้าทุกขั้นตอนที่ทำมาถูกต้องนะครับ จะไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นตัวสคริปต์นะครับ ก็จะทำการสร้าง Discord Server นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเจอที่มีแท็กนะครับ หากว่าเจอเซิร์ฟเวอร์ที่มีแท็ก ตัวระบบก็จะแจ้งทันทีว่าเจอแล้วนะครับ โอเค แล้วในตอนนี้ก็เรียบร้อย ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เนาะ ถ้าได้แล้วก็จะขึ้นอย่างนี้ on guild with tag tag server ID ประมาณนี้นะ ก็ไปเช็คกันเลย ก็ปิดคอนโซลนี้ได้เลยครับ นี่มาแล้ว เห็นไหมครับ เราก็จะได้ตัว feature tag มานะครับ server tag แต่วิธีการปลดล็อกคือเราต้องใช้ Nitro Boost 3 Nitro Boost ในการเปิดใช้งานแท็ก นะครับ แล้วก็3 Nitro Boost ในการเปิดใช้งาน ฉายาแบบ ไล่สีเนาะ ซึ่งตัวเซิร์ฟเวอร์นี้ ผมมีแล้ว สามารถเข้ามาจอยมาคุยกันได้นะครับ หรือว่าใครทำไม่เป็นก็ ลองทักมาคุยกับผมได้นะเดี๋ยวผมสอนวิธีการทำเนาะง่ายๆแค่นี้เองอย่าไปหาซื้อนะคุณมันฟรีนะ